ได้ครับได้ครับ
โอเคไหมตะกี้ 5 4 3 2อ่ะวันนี้เปิดอย่างเป็นทางการเลยค่ะ Cloud9 จะเชิญ
Cloud9
เอ้ย Cloud9 เล่นเพลิน Cloud9
ครับครับก็วันนี้ครับ Cloud9 Entertainment ก็เป็นเหมือน จริงๆเราทำงานกันมาพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นเหมือนเราจัดเป็นปาร์ตี้
ค่ะ
grand opening อะไรเงี้ยครับก็เหมือนแบบแนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยลูกค้าต่างๆเอเจนซี่แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในวงการบันเทิงด้วยครับสำหรับวันนี้
Grand Opening เออ เป็นยังไงบ้างค่ายนี้มันจะเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับค่ายนี้นะครับเราอย่างที่ได้บอกไว้ครับเราทำงานกันเหมือนเรามี2 part ครับก็คือ part ของ Artist Management คือเราไม่ได้ตั้งใจจะมาทำค่ายนี้เพื่อที่จะเหมือนดูแลผมคนเดียว เราตั้งใจที่จะมีศิลปินที่เราดูแลในสังกัดด้วย แล้วก็เราจะทำงานใน part ของเอเจนซี่ด้วยเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นการจัดหาศิลปิน การทำชิ้นงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาmusic marketing หรือว่าจะเป็นอีเวนต์สำหรับลูกค้าครับก็คือว่าเหมือนเข้ามาหาเรา อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ Creative Agency อะไรเงี้ยเราสามารถจัดการให้ได้หมดครับผม
เรียกว่าครบวงจรเลย
ใช่ครับ
ค่ะชื่อก่อนทำไมเป็น Cloud9
ครับสำหรับ Cloud9 ครับ Cloud9 คือถ้าให้เทียบเป็นภาษาไทยมันเหมือนแบบ สวรรค์ชั้น 7 อะไรเงี้ยแบบว่ามีความสุขมากๆ คือ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าทีมที่เป็นทีมของเราก็ตาม แล้วก็จริงๆ Cloud9 มีความหมายหนึ่งก็คือว่า Cloud9 มันแปลว่าแบบ เหมือนเราทะลุเมฆขึ้นไปเรื่อยๆ จนโอ๊ยน้ำหยด <laughs> นะฮะเหมือนเราทะลุเมฆขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงกับ เป้าหมายที่เราตั้งไว้อะไรเงี้ยคือเราอยากจะให้การทำงานเนี่ยต่อให้เราทำงานหนัก แต่เรามีความสุขไปด้วยกันจนถึงเป้าหมายแบบนั้นครับ
วันเปิดตัวฝนเลยตกเลยเนาะ
นั่นน่ะสิงงเหมือนกัน
จริงๆในฐานะเป็นผู้บริหารไบร์ทต้องปรับเปลี่ยนปรับอะไรนะปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้าง
จริงๆผม ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะครับ เพราะว่าผมส่วนตัวผมทำธุรกิจอยู่แล้ว ผมมีอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นชื่อ Atto Stuff ซึ่งในธุรกิจนั้นผมก็ทำหน้าที่เป็น CEO อยู่แล้ว ก็แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้มาออกสื่ออะไรแบบนี้ แต่ว่าสำหรับ Cloud9 ก็คือเหมือน เป็นธุรกิจเหมือนกันทำตำแหน่งเดียวกัน แต่ว่าเป็นอีก เหมือนเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรอีก cat หนึ่งสำหรับธุรกิจแบบนี้มากกว่า
ก็เป็นศิลปินเองด้วยเป็นนักร้องเองด้วยแล้วก็มีศิลปินด้วย
ใช่ครับ ก็คืออย่างที่บอกครับอย่าลืมไบร์ทวชิรวิชญ์นะฮะไม่ได้เปิดค่ายแล้วเลิกทำงานนะครับ ก็ยังเป็นศิลปินอยู่ยังติดต่องานได้เหมือนเดิมไบร์ทวชิรวิชญ์ยังเป็นศิลปินอยู่นะครับฝากด้วยครับ
อันนี้เป็นเบอร์แรกของค่าย
ตอนนี้ในค่ายยังมีเรายังเป็นคนเดียวอยู่นะคะตอนนี้
คนเดียวคนเดียวอยู่ครับ คือจริง ๆ ผมอย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์รอบที่แล้ว คือผมรู้สึกว่า เรามีเป้าหมายแหละ แต่เราก็กำลังจะเหมือนรวบรวมทีมจัดการระบบต่างๆ ให้มันเป็นได้อย่างที่เราตั้งเป้าไว้ คือณวันนี้ผมก็อยากจะให้ตัวเองเป็นเหมือน หนูทดลองแล้วกัน <laughs> ผมหมายถึงว่าเราอยากทดลองกับตัวเองก่อน ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าเอ้ยระบบที่เราทำเนี่ยมัน work กับผมแล้ว ผมก็จะพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับศิลปินคนอื่นๆเข้ามา เพราะว่าผมมองว่าการเซ็นสัญญาศิลปินคนหนึ่งมันไม่ใช่แค่การที่เราสนใจว่าเอ้ยเขาจะทำอะไรในช่วงระยะเวลาสัญญากับเราอะไรเงี้ยคือมันคือการดูแลครอบครัวเขาแฟนคลับเขาแล้วก็เหมือนเราอยากจะดูแลเขาไปจนถึงว่าณวันหนึ่งที่เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วเขาจะทำอะไรต่อเพื่อดูแลครอบครัวหรือดูแลตัวเองอะไรเงี้ย
ตอนนี้เริ่มอัพ
จริงๆการทำเพลงของเรามันจะเป็นทิศทางไหนเป็นเน้นแนวป๊อปแนวร็อกหรือว่าแนวฮิปฮอป
ครับ อืม ส่วนตัวผมฟังเพลงค่อนข้างหลากหลายมากครับ แล้วก็ มีคุยกับทีมเหมือนกันว่าพี่ผมแบบสรุปแนวเพลงผมมันคืออะไรกันแน่วะอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันคือการ mix แหละมันคือตัวตนที่เป็นเรา แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ clarify ได้ว่ามันคือแนวไหนอะไรเงี้ยแต่บอกได้เลยว่ามันจะเป็นงานที่แปลกใหม่แล้วก็น่าตื่นเต้นแน่นอนครับ
เราจะได้เห็นในปีนี้เลยไหมคะสำหรับการเป็นศิลปินของเราในค่ายของเราเอง
ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นในแง่ของเพลงใหม่อะไรเงี้ยครับที่จะคือในปีหน้าอย่างที่ได้บอกในงานแถลงข่าว ผมจะมีเป็น full English album นะครับแต่ว่าเราจะเริ่มปล่อยกัน ถ้าไม่ผิดพลาดนะ เราตั้งเป้ากันว่าเราจะปล่อยกันในเดือนมีนาครับประมาณเดือนมีนาครับจะได้ฟังเพลงใหม่จากผมที่เป็น English song เพลงแรกครับ
ณวันนี้การที่เป็นนายของตัวเองความท้าทายมันคืออะไร
ความท้าทายของผมคือ ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ ผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะมีพี่ๆผู้ใหญ่หลายท่านที่คอยแบบ ดูแลเราปกป้องเราหรือว่าให้คำแนะนำเราแต่ณวันนี้เหมือนเราเป็นคนที่เป็นคนบังคับหางเสือทั้งหมดอะไรเงี้ยผมก็มองว่าเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ ดูแลครอบครัว ดูแลทีมของผม ให้ได้ดีมากขึ้น
เรากลัวหรือกังวลไหมคะกับต้องมาดูแลทุกอย่างด้วยตัวเอง
ครับ ผมกลับรู้สึกสนุกมากกว่า ผมรู้สึกว่า ผมด้วยส่วนตัวเป็นคนที่รู้สึกว่าเรามีแนวทางของเราแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะ อยากจะทำงานในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันทำให้เรา take care ทำให้เราได้ทำงานในแบบที่เราต้องการได้มากขึ้นด้วยซ้ำ
ค่ะ
การ
ครับ
อืม
แข่งขันของธุรกิจอันนี้ก็สูงเหมือนกัน เราคิดว่า Cloud9 ของเราจะมีจุดเด่นอะไรที่จะมาแบบแทรกซึมเข้ามาในตลาดตรงนี้ได้เลย
ครับ อ๋อ จริงๆผมไม่ได้แข่งขันกับใครเลยครับผมมองว่าเราแข่งขันกับตัวเองทำผลงานให้ดีขึ้นอย่างที่ผมได้บอกในงานแถลงข่าวคือเราคือทีมเดียวกันครับ เราคือไทยทีม ผมมองว่าผมพร้อมร่วมงานกับทุกคนผมไม่ได้อยากแข่งขันกับใครผมกลับมองว่า
ค่ะ
เราร่วมมือกันเพื่อทำผลงานที่ดีที่สุดเพื่อให้ ตลาดไทยมันโตขึ้น
ค่ะ
เพื่อให้เราได้มี market share ที่มากขึ้นอันนี้คือเป้าหมายของเรามากกว่าเราไม่ได้คิดจะแข่งขันกับใครเลยครับ
ไม่งั้นวิสัยทัศน์ของเป็นผู้บริหารคิดว่าศิลปินเบอร์แรกในอนาคตจะเป็นแบบไหน
จริงๆไปเออ
ผมว่าศิลปินเบอร์แรกของผมคือคนที่ พร้อมจะทำงานในระดับ international ครับผมรู้สึกว่าค่ายผมคือด้วยความที่งานที่ผมทำเรามีโอกาสได้ทำงานกับต่างประเทศ
ค่ะ
เยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นช่องทางที่อยากจะพัฒนาศิลปินในแบบที่ international เขาทำเพราะฉะนั้นคนแรกที่เราจะเซ็นจะเป็นคนที่พร้อมทำงานใน international ครับ
อืม
จริง
มีมองใครไว้บ้างหรือยังคะ
บอกไม่ได้
แต่คิดไว้บ้างแล้ว
มีครับมีครับมีครับ
แสดงว่าการที่เราไปร่วมงานต่างประเทศเราก็ได้ connection นอกจากแฟชั่นก็จะมี connection เรื่องเพลงอย่างนี้มา
ครับ มากๆครับเพราะว่า เหมือน คือพอได้มีโอกาสเดินทางไปหลายๆประเทศได้เจอคนในหลากหลายธุรกิจอะไรเงี้ยผมก็ ด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนที่ make friend กับคนได้ง่ายอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะเก็บเกี่ยว connection ไว้สำหรับตัวผมเองด้วยแล้วก็สำหรับเด็กๆในค่ายผมด้วยครับผม
แล้วตอนนี้เรียกตัวเองว่าอะไรคะบอส
ครับเรียกว่าไบร์ทครับ
ไม่แล้ว
ไม่ได้เป็นท่านประธานเลยใช่ไหม
แล้วลูกน้องเรียกว่าอะไรคะลูกน้อง
ไม่เรา เรียกไบร์ทนี่แหละครับคือผม
ไป
ไม่ ผมรู้สึกว่าเราทำงานกันเป็นทีมครับ ผมคนเดียวทำให้ผลงานนี้สำเร็จไม่ได้ผมต้องมีทีมด้วยคือเราทุกคนเท่ากัน แต่ว่าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นคือเรา บริษัทผมคือเราทุกคนเท่ากันครับทุกคนสามารถเล่นกับผมได้ทุกคนสามารถหยอกล้อกับผมได้อันนี้คือเป้าหมายของผมผมไม่ได้ ผมไม่ค่อยเชื่อในการที่จะต้องแบบว่า เจ้ายศเจ้าอย่างอะไรกัน
เออไอ้
ใช่
แสดงว่าการบริษัทนี้มันก็ไม่ใช่แค่
จริงไป
มันเป็น entertainment มันไม่ได้แค่เป็นบริษัทดูแลตัวเราคนเดียว
ใช่ครับใช่ครับก็อย่างที่บอกครับเราทำ entertainment แล้วเราก็มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ซึ่งตัวผมคนเดียวเราไม่สามารถทำได้เราต้องการ ศิลปินรุ่นใหม่เราต้องการทีมงานที่ มีไฟแล้วก็พร้อมที่จะสู้ไปกับเราอย่างที่บอกครับ
จริงจริงไปเครียดหรือกดดันไหมว่าคนจับตามองเหมือนกันนะกับค่ายนี้
ครับ
คาดหวัง
ผมรู้สึกว่าผมเชื่อว่ามีคนจับตามองแต่ว่าไม่น่าจะมีใครกดดันตัวผมเองได้เท่ากับตัวผมเองหรอกครับ
แล้วทำไมเราไม่กดดันเลย
ผมกดดันหมายถึงว่าผม กดดันกับตัวเองมากกว่าที่คนอื่นคาดหวังกับผมด้วยซ้ำ ครับ
อยากแบบโมเดลธุรกิจเนาะ
ครับ
ไปลงทุนไปเยอะไหมคะแบบคมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ก็อย่างงานนี้ก็หลัก ล้านเหมือนกันครับ <laughs> ใช่แต่เรารู้สึกว่าเหมือนผมจะเป็นคนที่ เราอยากจะตั้งเป้าก่อนว่าเราอยากได้ชิ้นงานแบบไหน ทำอะไร แล้วเดี๋ยวเรามาทำให้ชิ้นงานนั้นมันเกิดขึ้นได้จริงโดยที่เรา ทำในงบที่เหมือนไม่ได้ฟุ่มเฟือยเป็นเรื่องนั้นมากกว่าแต่ว่าผมจะไม่ได้แบบเป็นคนที่ตั้งว่าแบบฉันจะทำงานนี้เงินเท่านี้นะไม่เราจะทำงานนี้ได้แบบนี้แต่ใช้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกัน
แล้วไม่งั้นถามจริงเราตั้งเป้าว่าบริษัทนี้เป้าหมายมันคืออะไรความ
กำไร
เป้าหมายเหรอครับ
สำเร็จมันคืออะไร
เป้าหมายคือ ไม่ใช่เรื่องเงินครับเป้าหมายคือเราอยากจะผลักดันศิลปินไทยให้ทำงานระดับ international ได้มากขึ้นแล้วก็ทำผลงานที่มีคุณภาพในระดับ international ครับ ผมเชื่อว่าผลงานที่ดีจะนำมาซึ่ง ผลกำไรที่ดี
อ่า
ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้เคยบอกพนักงานว่าปลายปีนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่แต่ผมบอกพนักงานว่าปลายปีนี้เราจะทำงานอะไร ที่เป็นระดับที่เป็นผลงานที่เราภาคภูมิใจมาก
แปลว่าเราดูโตขึ้นไหมจากการที่เรามาเปิดค่ายแล้วดูแบบ
แบบนั้นมากกว่า ผมรู้สึกเหมือนกันครับคือจริงๆโปรเจกต์เนี้ยผมเพิ่ง สำหรับ Cloud9 คือเราเพิ่งคิดจะทำกัน 3-4 เดือนเองใช่ครับแต่ว่า เรารู้สึกว่า มันเป็นไปได้แล้วเราก็เชื่อว่าเรามีพันธมิตรที่ดีเรามีเพื่อนที่ดีเรามี connection ที่มากพอที่เราจะ โตไปในทางนี้ได้ครับ
แฟนคลับด้วยไหมคะส่วนหนึ่ง
แฟนคลับมากๆครับคืออย่างที่บอกครับสำหรับเรา ลูกค้าไม่ใช่แค่ แบรนด์ต่างๆหรือว่า ศิลปินแต่จริงๆลูกค้าของเราคือแฟนคลับคือแฟนคลับคือสิ่งที่ผม concern มากๆคือเรารู้สึกว่าเขาคือ ถ้าเกิดไม่มีแฟนคลับก็จะไม่มีไบร์ทวชิรวิญช์วันนี้แน่นอนครับ
อ่ะอย่างล่าสุด
ก็ความมูลค่า
ไปลอนดอน
เอาไปลอนดอนก่อนนะคะเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับ เนี่ยเป็นหวัดแต่เสียงแหบ <laughs> หมายถึงว่า ฝนตกหนักมากตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดแล้วก็ ก็ มีโอกาสได้เที่ยวครับมีโอกาสได้เที่ยวที่ลอนดอนก็มีความสุขครับแล้วก็จริงๆผมไปลอนดอนแฟชั่นวีคครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วครั้งนี้ก็รู้สึกว่า เราเหมือนสบายตัวขึ้นรู้สึกว่าเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ครั้งนี้เราเตรียมตัวไปดีมากๆในแง่ของภาษาหรือว่าสิ่งที่ต้องสัมภาษณ์ต่างๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า ในครั้งล่าสุดเป็นครั้งที่เราทำได้ดีที่สุดตั้งแต่ทำงานมาในแฟชั่นวีคครับผม
เขาบอกการที่ไบร์ทไปครั้งนี้ก็คือตามที่สื่อรายงานบอกว่า3โอ๊ตของไบร์ทเท่ากับเงินไทย75ล้าน
จริงเหรอครับ
เอาใช่เรารู้สึกยังไงกับ
เนี่ยอย่างที่บอกนะเขาต้องเพิ่มค่าตัวให้ผมแล้วแหละ
มันถึงขนาดนั้นไหมคะ
รู้สึกว่ามูลค่ามันดูมันแบบการตลาดมันค่อนข้างที่
ดูแบบ
value มันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับผมรู้สึกว่า เหมือนพอเขาทำงานกับเราเนาะเราก็อยากที่จะทำให้เขาได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการอะไรเงี้ยและใน way ของเราคือผมรู้สึกว่า Burberry เป็นแบรนด์ที่ รับฟังมากๆแล้วก็เราหาตรงกลางในการทำงานคือเราไม่ได้เป็นเหมือนแค่นายแบบหรืออินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งแต่เราเหมือนเป็นคนที่ present Burberry ในแบบของเราอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณ Burberry จริงๆที่ให้ผมได้มีอิสระในการทำงานครับผม
จริงๆพอมันมีมูลค่าทางตลาดเยอะความคาดหวังก็สูงไบร์ทก็ต้องเขาเรียกต้องดูแลตัวเองยังไงที่ให้มันแบบ
ครับ
สมมงอ่ะ
ก็อย่างที่บอกครับเตรียมตัวไม่ว่าจะเรื่องสัมภาษณ์ภาษาต่างๆแล้วก็จริงๆผมมีทีมที่ ตั้งใจทำงานมากๆเป็น professional มากๆไม่ว่าจะแบบหน้าผมสไตลิสต์ทุกๆอย่างเราทำงานกันแบบมากจริงๆคือถึงหน้างานคุณอาจจะเห็นว่าเราแค่เดินเข้าไปนั่งดูโชว์แต่จริงๆคือก่อนหน้านั้นอ่ะ เรา work hard กันมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้ครับ
MTV Japan หน่อยค่ะ
ครับMTV Japan ครับก็พฤศจิกายนเพิ่งประกาศเดี๋ยวมีเพื่อนรักผมไปด้วยกันด้วยนะครับกัฟคณาวุฒิ
ตื่นเต้นไหมคะ
ฝาก
เออ
ไปขึ้นเวทีระดับใหญ่เหมือนกันระดับตรงนั้น
ตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าก็มีเรามีทำงานกันกับทางMTV ว่าเราอยากทำโชว์แบบไหน อะไรยังไงอะไรเงี้ยก็มีการพูดคุยกันตลอดแล้วก็น่าจะเป็นเหมือนเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมาคือเหมือนผู้ชมจะประมาณแบบ 20,000 อะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากๆ
เราต้องเตรียมโชว์ไปบนเวทีนั้นด้วย
จริงๆโชว์ค่อนข้างจะสมบูรณ์ประมาณนึงแล้วครับ
อันนี้โชว์เดี่ยวหรือว่ายังไงคะ
เป็นโชว์เดี่ยวครับ
เป็นแบบร้องเพลงเราเนี่ยปะคะหรือว่าเพลงใหม่
ครับ
เพลงที่เอาไป
เราติดตามฮะ
อันนี้ถือว่าเราเป็นศิลปินไทยคนเดียวที่ขึ้นโชว์
ไม่ครับมีกราฟด้วยไป
ที่ขึ้นโชว์
เอากราฟไม่ขึ้นเหรอครับ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปวะไปหรือไม่ไปเริ่มงงแล้วไปวะ
อ่า
รู้ไหม
อ่ะ หลายคนถามหลายคนแฟนคลับอย่างเงี้ยเหรอวะที่มีโอกาสเห็นไบรท์วินมาคู่กันอีกบ้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
คู่กันนี่หมายถึงว่า
ร่วมงาน
ร่วมงานแน่นอนครับแน่นอนครับผมกับวินยังเนี่ยวินอยู่ข้างในผมอยากเดินไปทักมากเลยยังไม่ได้เข้าไปเจอน้องเลย ก็จริงๆหมายถึงว่า ติดต่อได้เสมอครับผมสามารถร่วมงานได้กับทุกคนจะวินหรือว่าจะใครก็ตามอะไรเงี้ยผมพร้อมที่จะร่วมงานกับทุกคนเสมอ
เรียกว่าการเป็นทีมหลักอะมันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะร่วมงาน
ไม่เลยครับผมก็ไม่ว่าจะวินหรือว่ากับ GMMTV ก็ตามเราก็ยังเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันและเราก็มองว่าในอนาคตเราก็อาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกันได้อีกหลายๆโปรเจกต์เลยครับ
รู้สึกไงแฟนคลับกังวล <laughs> ตรงนี้ว่าเดี๋ยว
จะแตกแยกกันไปหายกันไป
ไม่ คือ ผมเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับวินคือ friend for life ของผมครับเราเคยคุยกันว่าแบบ อนาคตต่อให้วันหนึ่งเราจะแต่งงานมีลูกอะไรก็ตามเราอาจจะมีทริปแบบเฮ้ยไปเที่ยวทะเลกันพาลูกพาอะไรไปหมายถึงว่าเรา ไม่ต้องห่วงครับผมกับวินคุณจะได้เห็นผมกับวินอยู่ในทุกๆ part ในชีวิต
ค่ะ
ตลอดไปแน่นอนครับ
แสดงว่ายังคิดว่าเรายังมีอะไร
จะชวนมา
เรียกว่ามีงานอะไรที่ยังอยากทำกับวินอยู่
แน่นอนครับคืออันนี้สุดแล้วแต่ลูกค้าจะจ้างเลยครับผมพร้อมทำงานกับทุกคนอยู่แล้วครับ
เออ หรือเราจะมาแจมในเพลงเราสักเพลงอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนครับผม อันนี้ต้องถามน้องด้วยส่วนตัวผมพร้อมจะร่วมงานกับน้องอยู่แล้วแต่ว่า วินเขาเรียกว่าอะไรครับ อาจจะมาใน part ของนักร้องหรือมาใน part ของเล่น MV ร่วมกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาติดตามกัน
แต่ก็มีการทาบทามบ้างแล้วคุย
อย่าง
ไม่เดี๋ยวเดินเข้าไปก็ได้เลยได้รูปคู่แล้ว
<laughs>
ดี
เออ
อ่ะ
ก็เราลุ้นกันเนาะ
เราลุ้นกันครับเราลุ้นกันครับ
อ่ะ
น้องไม้ขออัปเดตเรื่องราวคดีความนิดนึง
อัปเดตคดีหน่อยไปถึง
ครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ไหนแล้วลูก
ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ทางทีมทนายความแล้วก็ทางทีมของทางกฎหมายเรากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ครับคือด้วยความที่ผมไม่เคยออกมาปกป้องตัวเองเลย ตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาที่ผมโดนเรื่อง fake news หรือเรื่องข่าวอะไรแบบนี้มาตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะ เหมือนรวบรวมให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะทำการเหมือนเขาเรียกอะไรนะฟ้องร้อง ในทีเดียวอะไรเงี้ยก็ ตอนนี้เป็นทางทีมกำลังทำงานกันอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกครับเราจะปกป้องตัวเองอย่างถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีการยอมความอย่างแน่นอนครับ
เขามีติดต่ออะไรมาบ้างไหมคะมีติดต่ออะไรมาบ้างไหม
โอ้ยอันนี้ไม่ทราบเลยครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับ
ขอโทษ
ทุกการกระทำมัน มีผลลัพธ์ของมันอะไรครับผมก็อยากจะให้เคสนี้เป็นบทเรียนสำหรับไม่ใช่แค่คนที่กระทำผิดแต่ว่าเป็นบทเรียนสำหรับคนที่ใช้โซเชียลอยากให้ใช้โซเชียลอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันที่ผมต้องออกมาทำอะไรแบบนี้
อืม
มันจริงๆพอ fake news มันกระทบจิตใจเรามากแค่ไหน
ผมนะครับ
กับแม่เราด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า
ทุกๆครับทุกๆคนครับเรากระทบจิตใจทั้งผมและครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงก็ตามคือก็มีคนทักมาให้กำลังใจ มากเหมือนกันอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกครับขอให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน
พอเรามาแจ้งความมันหยุดไปไหมคะหรือมันยังมีอย่างต่อเนื่อง
ก็พอดีช่วงนี้ไม่ได้ ทำอีเวนต์นี้ก็จะ ตายแล้วก็เลยยังไม่ได้ติดตามข่าวสารเท่าไหร่แต่ว่าก็ นั่นแหละครับฝากครั้งสุดท้ายครับขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันที่ผมต้องออกมาทำอะไรแบบนี้
สุดท้ายแล้วไบร์ทอยากจะฝากบอกถึงแฟนคลับที่เป็นห่วงเรื่องผมเราไหมครับ
ผม
ว่าสรุปว่าทำไมผมเราไม่ตัด
ชอบมากๆเลยครับ ผม
ได้ยินแต่ว่ามีคนถามว่าทำไมไม่ตัดผม
ก็จริงๆผมมีเล่นภาพยนตร์ครับก็ชื่อเรื่อง The Interest ครับก็เดี๋ยวออนปีหน้าเพิ่งจะปิดกล้องไปแต่ว่า ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราอยากจะ เหมือนในช่วงที่หนังออนหรืออะไรเงี้ยเราอยากจะโปรโมทในลุคที่มันเกิดขึ้นในหนังอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้แบบในหนังผมยาวไปโปรโมทหนังผมสั้นอะไรเงี้ยผมก็อยากที่จะอาจจะไว้ทรงนี้ไปอีกประมาณนึงจนหนังมันทำงานจนเสร็จอะไรเงี้ยอันนี้คือเป้าหมายของผม
ค่ะ เออ อย่างหลายคนแซวว่าผมยาวกับผมสั้นในหล่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมโอเคทั้งคู่นะ
ยังไงก็หล่ออย่างนั้น
ก็จริงๆจริงๆผมว่าคนละแบบเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งเรา เดี๋ยวผมเบื่อเดี๋ยวผมตัดเองครับขอบคุณครับ
อ่ะฝากค่ายเรา
อ่ะฝากค่ายหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากด้วยครับ Cloud9 Entertainment ครับเรา ตั้งใจมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้เรามีโปรเจกต์ระยะยาวมากๆเราพร้อมจะทำงานกับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลง Entertainment ต่างๆบันเทิงหรือว่าลูกค้าเอเจนซี่ทั้งในและต่างประเทศนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ยังไงก็ฝากน้องใหม่คนนี้ในวงการบันเทิงไว้ด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ